วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงราย สวทเชียงราย FM เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า MHz ต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการรอบรู้
ผู้ฟังทุกท่านนะครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการรอบรู้แรงงานครับผมพบกันได้ทางสวทเชียงราย FM เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า MHz พบกันทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งหลังจากข่าวต้นชั่วโมงนะครับผมวันนี้อยู่กับผมวศินทร์ คัมภีรวงศ์รับหน้าที่ดำเนินรายการนะครับก็จะมีข่าวสารสาระน่ารู้นะครับเกี่ยวกับแรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการนำมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับโครงการนัดพบแรงงานมาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับผม ก็ถ้าพูดถึงแรงงานนะครับ ก็ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งแรงงานที่เป็นกลุ่มที่เป็นลูกจ้าง พนักงานต่างๆ ซึ่งก็จะเป็นกำลังในการดำเนินการกิจการนะครับ ช่วยในการสร้างรายได้ ถือเป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตสินค้าและการบริการนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าแรงงานไทย อยู่ในทุกสายอาชีพนะครับ เกือบทุกภาคส่วน ก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนองค์กรสถาบันรวมถึงประเทศชาติของเรา ปัจจุบันนี้นะครับ ประเทศไทยเรา กำลังมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากรครั้งสำคัญ คือการเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็จะเป็นการ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด หรือว่า Super Age Society นะครับผม ซึ่งก็จะทำให้มีประชากรวัยทำงานลดลงนะครับ ส่งผลต่อความสอดคล้องระหว่างอุปสงค์และอุปทานของแรงงาน คืออุปทานแรงงานลดลง สวนทางกับเศรษฐกิจยุคของการแข่งขันที่มีการขยายตัวและก็เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความต้องการแรงงานมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งนะครับ รัฐบาลเราก็ยังส่งเสริมการลงทุนและการขยายฐานการผลิตให้ประเทศไทยของเราเป็นศูนย์กลางด้านการค้าและการลงทุน ส่งเสริมให้ผู้ประกอบการและก็นักลงทุนจากต่างชาติเข้ามาลงทุนแล้วก็มาตั้งฐานการผลิต สินค้าต่างๆในประเทศไทยเรานะครับ เพื่อจะเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของภาคประชาชนและภาคประชาสังคม ดังนั้นนะครับแรงงานก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยสนับสนุนขับเคลื่อนการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมต่างๆเพื่อยกระดับทางเศรษฐกิจของประเทศสำหรับสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงรายนะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริมการมีงานทำและการคุ้มครองคนหางานเป็นศูนย์กลางของข้อมูลตลาดแรงงานนะครับรวมทั้งพัฒนาและส่งเสริมระบบบริหารด้านการส่งเสริมการมีงานทำเพื่อให้ประชาชนมีงานทำ ที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับ ตลอดจนให้แรงงานนะครับได้รับสิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมและเป็นธรรม ก็ทางสำนักงานจัดหางานในแต่ละจังหวัดนะครับจึงได้จัดทำโครงการนัดพบแรงงานขึ้นเพื่อเป็นการ ที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการจัดหากำลังแรงงานให้ทันกับความต้องการของนายจ้างหรือสถานประกอบการในพื้นที่ต่างๆในแต่ละจังหวัดนะครับ เพื่อจะช่วยในการขับเคลื่อนและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการได้เข้ามาลงทุนรวมถึงการอาจจะเป็นการส่งเสริมให้ผู้ที่ต้องการมีงานทำนะครับได้มีโอกาสได้เลือกตำแหน่งงานที่ตรงกับความรู้ความสามารถและความถนัดของแต่ละบุคคล ได้มีการสมัครงานกับนายจ้าง จำนวนมากนะครับในคราวเดียวกันในโครงการนัดพบแรงงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบสนองนโยบายของทางรัฐบาลที่มุ่งเน้นเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้สร้างโอกาสในอาชีพ เกิดการจ้างงานที่ขยายตัวอย่างเต็มที่นะครับตลอดจนสามารถนำผลการสำรวจข้อมูลความต้องการของแรงงานของสถานประกอบการในพื้นที่มาวิเคราะห์แนวโน้มความต้องการแรงงานเพื่อที่จะ วางแผนจัดกำลังคนให้สอดคล้องกับความต้องการให้มีประสิทธิภาพนะครับผมครับนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับเกี่ยวกับแรงงานของประเทศแล้วก็สถานการณ์เกี่ยวกับแรงงานของประเทศในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักฟังเพลงกันสักครู่นะครับผมช่วงหน้าเรามาติดตามเรื่องของโครงการนัดพบแรงงานในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกันนะครับ
ฝนตกอีกแล้ว
ไปทำงานเมืองนอก งานดี เงินดี ชีวิตดี หลายคนอาจเคยได้ยินหลายข้อดีของการไปทำงานต่างประเทศ ก่อนจะฝันหวาน ถามตัวเองก่อนว่าคุณพร้อมแค่ไหน ที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศ ถ้าคุณคิดว่าคุณพร้อมแล้ว นี่คือ สาม ข้อที่คุณต้องคิดถึงก่อนไป ก่อนไปทำงานต่างประเทศ ต้องแน่ใจว่ามีเอกสารครบถ้วนติดตัวไป การไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องมี ห้า วิธี แจ้งเดินทางด้วยตนเอง บริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่ง กรมการจัดหางานจัดส่ง นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างไปทำงานในต่างประเทศ นายจ้างในประเทศไทยพาลูกจ้างไปฝึกงานในต่างประเทศ โดยหากคุณลักลอบไปทำงานต่างประเทศโดยผิดกฎหมาย อาจมีผลเสียมากมาย เช่น ต้องหลบหลบซ่อนๆ ต้องเร่ร่อนหางานเอง อาจได้ค่าจ้างไม่เป็นธรรม ไม่มีสวัสดิการ เมื่อเจ็บป่วยอาจไม่ได้รับความช่วยเหลือตามกฎหมาย เตรียมความพร้อมก่อนไปทำงานต่างประเทศอย่างปลอดภัย ศึกษาข้อมูลการไปทำงานอย่างถูกกฎหมาย มีคุณสมบัติครบถ้วนตามประกาศรับสมัครงาน มีทักษะภาษาต่างประเทศตามเกณฑ์ที่กำหนด สุขภาพร่างกายแข็งแรง ผ่านการทดสอบสัมภาษณ์ หรือทดสอบฝีมือจากนายจ้าง มีสัญญาจ้างและวีซ่าทำงานอย่างถูกต้อง เตรียมค่าใช้จ่ายในการเดินทาง มีสิทธิมากมายที่เป็นของคุณ หากคุณเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย อาทิ กองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานต่างประเทศโดยสมาชิกกองทุนจะได้รับประโยชน์ คือช่วยให้สมาชิกที่ถูกทอดทิ้ง หรือประสบปัญหาได้กลับภูมิลำเนา ให้การสงเคราะห์สมาชิกหรือทายาทสนับสนุนกิจกรรมคัดเลือกทดสอบฝีมือและฝึกอบรม โดยคุณสามารถสมัครเข้าร่วมกองทุนเพื่อรับสิทธิ์ได้ที่กระทรวงแรงงาน โดยกรมการจัดหางาน หรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดจำไว้นะครับว่าก่อนไปทำงานต่างประเทศต้องทำทุกอย่างให้ถูกกฎหมาย เพียงเท่านี้คุณสามารถไปทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวได้อย่างสบายใจไร้กังวล
ครับก็หลังจากที่ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะครับเราก็มาฟังสาระเกี่ยวกับ รายการของเรานะครับในรายการรอบรู้แรงงาน ทางสวทเชียงราย เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า MHz สำหรับในช่วงนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของการดำเนินงานโครงการนัดพบแรงงานในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยทางด้านของสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับสำนักงานจัดหางานจังหวัดเชียงรายได้มีการจัดโครงการนัดพบแรงงานขึ้นทั้งหมดสองครั้งด้วยกันนะครับผม โดยในครั้งแรกได้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่สองจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณโซนพลาซ่าชั้นหนึ่ง บิ๊กซีเชียงรายหนึ่ง อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายนะครับ สำหรับการจัดโครงการนัดพบแรงงานในจังหวัดเชียงรายนะครับก็เพื่อที่จะให้บริการจัดหางานสร้างความเชื่อมั่นและจูงใจให้นายจ้างสถานประกอบการได้เข้ามาลงทุนในพื้นที่นะครับผม เพิ่มโอกาสการมีงานทำให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ให้ประชาชนในพื้นที่นะครับได้มีงานทำมีรายได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีส่งเสริมให้เกิดการจ้างงานนะครับลดปัญหาการว่างงานและการขาดแคลนแรงงานรวมทั้งอำนวยความสะดวก ในเรื่องของการประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายให้แก่นายจ้างสถานประกอบการและผู้สมัครงาน เพื่อที่จะได้มีโอกาสพบปะแล้วก็ได้มีการพิจารณาคัดเลือกกันโดยตรงเลยนะครับ ซึ่ง เขาก็จะมีเป้าหมายก็คือเป็นประชาชนที่ประสงค์จะหางาน ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนงานนะครับผู้จบการศึกษาใหม่เด็กจบใหม่นั่นเองนะครับผู้สูงอายุผู้พิการทหารปลดประจำการผู้ประสบภัยทางธรรมชาติและผู้ว่างงานอันนี้คือเป้าหมายใหญ่ๆเป็น เป็นเป้าหมายเป็นกลุ่มนะครับของทาง สำนักงานจัดหางาน ที่เขาอยากจะให้กลุ่มคนเหล่านี้นะครับได้มีโอกาสได้มี มาพบปะกับ สถานประกอบการรวมทั้งนายจ้างต่างๆนะครับเพื่อที่จะสมัครงานให้ตรงกับความ ความถนัดความรู้ความสามารถของตนเองนะครับผม ซึ่งสำหรับการจัดโครงการนัดพบแรงงานครับก็จะทำให้ประชาชนชาวเชียงรายได้มีงานทำลดการว่างงานและการขาดแคลนแรงงานในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนะครับผม และนอกจากโครงการนัดพบแรงงานแล้วนะครับ ทางด้านของกรมการจัดหางานก็ยังมีบริการต่างๆที่ให้บริการแก่ผู้ว่างงาน ผู้ที่มีงานทำรวมไปถึงผู้ที่กำลังหางานนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการแบบ e-service นะครับผมสามารถใช้บริการได้ผ่านทางเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ บริการก็จะมีดังนี้นะครับ มีบริการ ดี โอ อี e-license นะครับผมเป็นระบบออกใบอนุญาตจัดหางานอิเล็กทรอนิกส์ บริการไทยมีงานทำหลายท่านหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับไทยมีงานทำ ก็จะเป็นแพลตฟอร์ม ที่รวบรวมตำแหน่งงานจากภาครัฐภาคเอกชน และตำแหน่งงานจาก บริษัทจัดหางานชั้นนำนะครับนำมารวบรวมไว้หลายตำแหน่ง เพื่อที่จะให้ผู้ที่กำลังมองหางานนะครับสามารถค้นหาข้อมูลตำแหน่งที่เหมาะสมกับตนเองได้นะครับผมก็จะเป็นการแมทชิ่งกันด้วยความรู้ความสามารถและตำแหน่งนะครับผมก็คือเราสามารถเข้าไปกรอกได้นะครับว่าเราจบอะไรมามีความรู้ความสามารถอะไรนะครับก็จะ เขาก็จะมีตำแหน่งงานให้ list มาเลยครับว่า เราควรที่จะสมัครตำแหน่งไหนนะครับผม ก็บริการนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งเว็บไซต์ ที่เว็บไทยมีงานทำ ดอท โด อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับเป็นแอปพลิเคชันไทยมีงานทำครับผม และก็ยังมีระบบส่งเสริมการมีงานทำ ซึ่งจะสามารถทำการวางแผนอาชีพทำแบบทดสอบทำแบบสำรวจนะครับส่งเสริม การรับงานไปทำที่บ้านนะครับผมรวมทั้งเป็นการค้นหามาตรฐานอาชีพ มีระบบ ขึ้นทะเบียนและรายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานอันนี้สำหรับผู้ที่เคยเข้ามาอยู่ในระบบผู้ประกันตนมาก่อนนะครับ สมมุติว่าเราอาจจะเคยทำงานณจุดณที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็เราลาออกไปหรือว่าเราถูกเลิกจ้างนะครับเราก็สามารถมาขึ้นทะเบียนเป็นการขึ้นทะเบียนแบบออนไลน์นะครับผมเพื่อที่จะขึ้นทะเบียนแล้วก็รายงานตัวผู้ประกันตนกรณีว่างงานนะครับ เพื่อจะรับเงินชดเชยต่างๆจาก ทางด้านของกระทรวงแรงงานได้นะครับผม ครับแล้วก็จะมีการให้บริการระบบอิเล็กทรอนิกส์การบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศอันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะไปทำงานต่างประเทศนะครับผมอยากจะไป หารายได้ต่างประเทศหรือว่าอาจจะหาความท้าทายใหม่ๆนะครับผม ก็มีให้เลือกนะครับมีทั้งตำแหน่งงานนะครับและก็รวมถึงสามารถตรวจสอบข้อมูลบริษัทจัดหางานข้อมูลสถานพยาบาลข้อมูลสถานทดสอบฝีมือแรงงานข้อมูลสถานฝึกอบรมและข้อมูลตำแหน่งงานต่างๆได้นะครับผม จากนั้นก็จะมีระบบให้สิทธิการขอรับสิทธิตามมาตรา สามสิบห้า ซึ่งจะช่วยให้นายจ้างสถานประกอบการและผู้พิการสามารถแจ้งการให้รับสิทธิ์ได้อย่างสะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาและประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแพลตฟอร์มคนทำงานของกรมการจัดหางานครับเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการสำหรับประชาชนคนไทยที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระนะครับผม ซึ่งสามารถทำได้ทั้งเป็นงานหลักหรือว่าเป็นงานเสริมนะครับ แบบว่าถ้ามีการลงประกาศงานนะครับต่างๆก็สามารถมาดูได้นะครับว่า ใครประกาศจ้างงานอะไรยังไงกันบ้างนะครับผมเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการ ให้เรามีรายได้เสริมหรือว่าให้มีงานทำนะครับผม รวมทั้งนะครับจะให้บริการผู้ว่าจ้างที่ต้องการจ้างทำชิ้นงานทำผลงานหรืองานสอนงานให้คำปรึกษาต่างๆ ให้ ให้มีแหล่งในการหาผู้รับงานอิสระที่มีผลงานมีความสามารถ ซึ่งมีคุณสมบัติตรงกับผู้รับงานอิสระและผู้ว่าจ้างในแพลตฟอร์มนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นการผ่านการคัดกรองยืนยันตัวตนมาแล้วนะครับผมสามารถระบุตัวตรวจสอบได้ และที่สำคัญก็คือแพลตฟอร์มนี้ให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารครับเกี่ยวกับโครงการนัดพบแรงงานในจังหวัดเชียงรายและก็บริการต่างๆนะครับของกรมการจัดหางานนำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงนี้นะครับผมก็คุณผู้ฟังนะครับสามารถติดตามรับฟังรายการรอบรู้แรงงานได้ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งทางสวทเชียงราย FM เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า MHz สำหรับวันนี้ผมวศินทร์ คัมภีระวงศ์นะครับจะขอนำรายการรอบรู้แรงงานลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เจ็บจนพอแล้วพอเสียที